ดีแท้
Och allting stämde.
ต้องเจอมันคืออัน
Det var inget snack efteråt att det kostade mer eller någonting.
เป็นหยัง มันบ่ชัดเด้
เอา
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวเปิดก่อน
สวัสดีค่ะ หวัดดี FC สู่ผู้สู่คนกองยายบลคือจังคุ้ยหนูเนตหนูเนตแท
สวัสดีจ้า
้
Ja, vad var det vi åt ju därifrån?
สวัสดีอันพี่น้องสุผู้สุคนมาหอดยายอุบล
Betalade vi 250 lax kostade det per varje person.
แล้วเด้อจ้า
ยายเจิมยายเจิมยายเจิมสวีเดนชนบท
สวัสดีจ้า มาหอดยายอุบลแล้วจ้า
มื้อนี้มาเยี่ยมมื้อนี้มาเยี่ยมยายบลบัดนี้ พี่เด้อของฝากเพิ่นน่ะ ของฝากจากเพิ่นน่ะ พี่น้องเอ๋ยอิสาบ่อิสาบ่
Kostade 3000.
พูนพักอ่ะ
จองของมากินกับยายอุบลขนมเส้นเอาซิเนี่ย
เออ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีช่อง
ก็
Sa hon efteråt
ยายเจิม ชนบทสวีเดนเด้อพี่น้อง มาเยี่ยมมาเยี่ยมมาเยี่ยมกัน สมความตั้งใจนะคะ สมความตั้งใจเลยที่เพิ่นมามื้อนี้ก็ยินดีต้อนรับผุน2 ล้านสองคน
Så det
สองคน2 ล้านเศรษฐี2 ล้านคุยกันยุ่นพี่น้อง
ค่ะ
บัดนี้สองคนนี่ก็สิคุยกันท่านนี่บังกองยายบนดู
ของยายอุบลมืด
มั นติง
เอา สองคนก็คุยกันกินขนมเส้น
14 var nere första
กินขนมเส้น
ยายบนสิเอาอีหยังเนาะมาดามกล่องเนาะ
ผักก็มาเป็นสวนมาให้ยายอุบลจ้ะ
ผักมาเป็นสวนผักมาเป็นสวน
มากินน้ำยายอุบล ผักมาเป็นสวนผักมาเป็นสวนกอใหญ่กอใหญ่มามากินน้ำกันวะที่นี่
På baren på
มาเลยโสดเลยโสดเลยยาย
det stuket då.
โสดเลย
กล้องยายบนนี่นะสร้างมันติงนี่นะ
ของยายอุบลติงเลยก็มั่ว
มันอันนี้นะ
Och som ägde baren
มันมั่วมันแบบว่าเล่นน่ะล่ะตามที่ว่าเล่นกล้องมันแตก
จ้ามันเล่นน่ะล่ะ เล่นกองมันแตกมาที่นี่มาโสดน้ำกันเลย
FC ก็ว่าเป็นหยังคือบ่ซื้อไหม ซื้อไม่หลายโพดกล้องพี่น้องเอ้ยกล้องหลายแห้งแต่ว่าหันโทรศัพท์หลายแห้งแต่ว่า
ซื้อแบบนี้ ยายบุญมาขนมเส้นสมใจแล้วเอากินเดี๋ยวที่ไหนยายกิน
น้ำยาปลาทูน่า
มันไม่เอาไปทู่น่ะ
อืม
บ่แซ่บก็เอาน้ำปลาร้าพ่อใหญ่แม่ใส่ลงไป
น้ำปลาร้าพะยังไม่ก็มี
จ้า
Med allting där. Vi kan se på det satt en stor, stor bildskärm på väggen. Jag tänkte, vad är det till? Då hade de små kameror på alla verktyg och jobbade i munnen.
บ่เว้าบ่พูดมากบ่พูดพร่ำทำเพลงเด้อพี่น้องเด้อโดนๆได้กินเด้อ
กินอย่างเดียวแมันบ่ กินอย่างเดียวกินอย่างเดียวยาย
อันนี้ขนมเส้นนั่นเพิ่นนั่นขนมเส้นแห้งมันบ่ลวกมา
จ้า
Frågade jag, ska vi laga
มันเป็นแห้ง
Nej, nej, jag ska laga någonting, så jag har fel bett.
มาเด้อทุกคนเลย มากินขนมเส้น กับยายเจิมชนบทสวีเดน ยายอุบล ยายอุบล and
Bita ihop.
ลูนี่
Och slipa lite mer, bita ihop.
FC อยากได้เสื้อคู่
อัน นี้อัน FC ที่ว่าทาอยากให้ยายเจิมกินในเขากับยายบนก็มากินน้ำกันแล้วเด้อจ้า
Roligt att
เนี่ยมากินน้ำกันแล้ว
กล่องยายเจิมยังเจียมได้ของยายบนขาวซัวมั่วอยู่ <laughs> ซ้ำมาน้ำติงงอกงอกงอกอยู่
Billigt.
Det var därför det var Happy Dentist han var för
คุยกันอยู่หั่นล่ะ
Så den
ก็อย่างนั้นอ่ะ
kom in dit som han hade varit
แล้วนี่เสียเงินผู้เจ้า
aldrig
เขาวิดีโอข่อยรถ
ผู้เมียเพิ่นไปบอก
fixat då.
บอกให้ไปถามว่าเพิ่นสิกินเดี๋ยวนี้บ่สิเวฟแนวกินให้เพิ่นไปบอกว่าพวกคุณคุยกันก่อนพวกอยู่คุยกันก่อนเด้อให้พวกฉันกินก่อนเพิ่นว่าพี่น้อง
Så han tog med sig sin lille grabb.
หัวดีขนาดเลยยายเจิมอะ
ให้สามีก็ถาก่อน เดี๋ยวกินก็ไม่บนก่อน
Släppte han iväg honom med andra kompisar ner till havet och så var hans tandläkare. Och sen var ju pojken med.
เจ้าก็หันกล้องมาทางนี้จักหน่อย
จ้ะบ่เห็นยายนะ
อืม
มาทำก่อนมันได้
Det betalar semesterresan.
เออนั่นแหละ
แล้ว
เมื่อก่อนยายบนตีนงงงงง
Det var ju bara för att de sa att det var så bra för kroppen. Det så här lite kropp. Och så när jag skulle åka ner.
เป็นยายผัก
Tvekade jag så jag tänkte, vad fan,
ผัก ผักผักโพดโพ
Och då åkte jag ner lite så tur.
ยายสายพินว่า
Det gick in på internet.
เราจะเบิ่งอยู่ละเดี๋ยวนี้
จ้ะ
Och då tittade jag för jag vill ha en
เราอยากได้ผักแห้ง
อืม
Farmartjej.
Ja, ja.
อยากได้ผักกับเจ้า
อืม
Man tänker ut.
สร้างให้ผักชีเอาผักชีไปส่งอันส่งอันขายผักชีให้
อืม
Och då kom hon upp, det var två stycken.
คิดจังสิติดต่อแล้วได้ให้เบอร์ไปเพิ่น
Skrev något.
Ja.
Men hon bara var
แต่ว่าโทรหาบ่ติดกันเท่าไหร่
โทรหาเราตรงโทรหาเราอยู่ มันโทรบ่ติดแล้วก็เขียนไปหาเราในเฟซอยู่แหละแต่เราบ่ตอบ
Men då är det så en tjej på Peter kunde svenska. Heter Conny.
เราว่าเฟซไอ้เราว่าไอ้เป็นพิมพ์เราน่ะมันเป็นภาษาสวีเดน
จ้ะ
ก็เลยว่าพิมพ์ภาษาสวีเดนไปเลยเพราะว่าสเตฟานเราอ่านออกอยู่เราเป็นคนสวีเดนอยู่
เจมส์ก็อ่านออกอยู่จ้า
อืม
Fan, det kommer en sån jävla lyxbilar vet du. Så vi har råd någon här vet du.
แบบผ่านมาหากันยายบนมาหายายบนติดต่อให้ติดต่อกันได้ดูก็ยายเจิมแต่ว่า
De betalade allting.
แบบบอกเมื่อเจ้าติดต่อกันคือติดต่อบ่ได้เพราะว่า
Det blir mycket bättre kropp. Så
Ja, värmen hela tiden.
Ja, så jag åkte ner nog tre gånger.
ปลูกแล้วกินเบิดบ่ล่ะครับ
บ่เบิดเบิดจังไดงามไปเลยอยู่ ปลูกไว้สวยงามไปแล้ว กินบ่เบิดเนาะโอ้ย
Då var det augusti.
สิได้มาหายายบุญนี่360กว่ากิโลเด้อจ้ะ360กว่ากิโลไกลปานใดก็บ่อันบ้าดอกได้มาหาเล่าแล้ว ดีใจคักเดี๋ยวเราก็สิไปหาไปเดี๋ยวเราสิไปอันไปย่างเห็ดออกไปได้ยาย
ไปยามเห็ดออกพู้นแล้วเห็ดได้หลายพุ่นแล้ว
จะได้ไปเก็บ
ไปเก็บเห็ดน้ำกัน
เก็บน้ำกันเนาะ
Ja, hon måste ha gått en hel
พ่อใหญ่พาไปพ่อใหญ่พาไปเธอก็โทรมาบอกตัว
จ้ะ
เห็ดออกหลายคักแล้วเด้อว่าซั่นอยู่นี่มื้อนั้นไปบ่ทันได้มีแหมมีเห็ดเหลืองอ่ะแน่พอเราไปแล้วหน่อย
โอ้ยหม่องเจิมอยู่บ่มีแห้งป่าแห้ง
ๆดี แน่มันสิออกบ่ซั่น
โอ้ฝนตกก่อนเนาะเอาเอฟซี
Jobb. Nej, det var inget jobb.
De vet inte mycket varandra, vet du.
แซ่บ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 บ่ยาย
Jag såg det förra året.
แซ่บบ่แซ่บก็ว่าแซ่บเด้อ มาขนมเส้นน่ะ เฮามีอันน้ำยาอีหยัง เฮาเฮ็ดจั่งใดก็กินไปจั่งซั้น มันบ่แม่นน้ำยา
บ่แซ่บยังแดง โซยเอา โซยเอา จานมันไงสิเบิดแล้ว
Väldigt standard att de lånar pengar av någon.
ขนาดกินข้าวแล้ว
ยายบน
Lånar ut pengar.
ใบเรากิน
Får du aldrig tillbaka så.
Nej.
ขนาดกินข้าวแล้วเด้
Tröttnar ju på de här gänget
ข้าวห้องท้องอ่ะเด้อ
som bara
เลยยังบ่ได้กิน
hela tiden, vet du.
หากินบ่ยาย
Med sig vin och öl och grejer. Det var ett jävla liv där inne. Och ändå hade de små barn med sig och det gillade inte jag att mamma
ผักชีลาวแฮงมัก
ว่าลืมตักมา เออ ชีลาวเนี่ย
Ja, och jag visste ju
ผักชีลาวกินกับน้ำยาป่าแฮงแซ่บ
Så ser jag inte henne dagen efter överhuvudtaget.
เสียงดังเปล่งปังเปล่งปังเด้อ
ผู้ลางคนยังว่าเฮากินบ่มีมารยาท
มันเป็นทั้งเว้าว่าสิ
Samma med honom också. Jag är jättenöjd för det. För att
สไตล์เฮาเนาะ
นั่นแหละ
Du är ingen
สไตล์เฮาทั้งกินทั้งเว้าเนาะ จักสิว่าจั่งใด
Jag ska faktiskt ha en öl till middag nu så, för det är första ölen i år.
ธรรมดาละ สิมันถืกใจทุกคนก็เป็นไปบ่ได้หรอก เอฟซีว่าบ่ ลางคนก็ว่า มีแต่กินไม่พูดเลย ตายอดตายอยากมาจากไหน เอา พอเฮากินบอกไปนะ ว่า เคี้ยวข้าวกลืนให้หมดก่อน แล้วค่อยพูดไม่ได้เหรอ เสียมารยาท ไปว่าอีก นานาจิตตัง พี่น้อง นานาจิตตัง ร้อยพ่อพันแม่ มันบ่ถืกใจไผจักคนดอก มันบ่ถืกใจไผทุกคนดอก
แม่นยาย เฮาเฮ็ดในโลกโซเชียลเนาะ คนก็เบิ่งกันทั่วโลกเนาะ คนใดมีถืกตาบ่ถืกตา คนบ่ถืกตาเขาเขียนคอมเมนต์มาว่าล่ะ
มาด่าติ เจ้าบ่มักข่อย เจ้าก็เลื่อนไปเปียง เจ้ามาด่าข่อยหยัง อีนางนั่นก็ว่า เห็นยายบนกินนั่นนะ ยังก็ไหนบัว ไหลบัว
จ้ะ
กินผักเหมือนกินหญ้า
กินผัก กินผักเหมือนกินหญ้า
กินผักเหมือนกินหญ้า
ผักเนาะ
ไม่มีมารยาท ไม่ กินผักก็คือว่ากัน กินผักปานกินหญ้า บ่มีมารยาทปานนะพี่น้อง เพราะคนมันแซ่บเนาะสิ
Förra året så fick hon 3 ton ris.
โอ้ย อิ่มแล้ว
Var färdigt.
เอาอีกแล้ว ใจเอาโลด
Både sälja och kunna använda till familjen.
กินเท่านี้ยาวไปแล้วว่ายาย
Och jag förstod ju det att ska jag komma ner till december
เดี๋ยวเตรียมลาคลิปของเตรียมก่อน
och de har inte har någon ris.
9 นาทีของเต็มเท่าใด
เนี่ยบ่เห็น
มันก็ 9 นาทีเท่ากันนั่นแหละ
För hjälpa dem.
เนี่ยบ่เห็น
Och så skickade jag ner Hon köpte en sån bensinmotordriven och fick igång sin son.
คนก็ว่า อยากให้คนที่มาบูลลี่ยาย มาด่ายายว่ายายทะเยอทะยานฝันลมแล้งมาดูว่ายายตอนนี้ยายไปตามฝันมาตามฝันแล้วอะนะ เออบ่ต้องไปบอกเขามาเบิ่งดอก ก็เลยว่าจั่งซี้ แม่นเบิ่งได้ก็สิคือเก่าแหละ แม่นเบิ่งได้ก็สิมาด่ามาคือเก่า
ด่ามาคือเก่าแล้วว่าดิ
Halsdukar och mössor och allt möjligt.
เรื่องนี้
มันด่ามา
มันขึ้นอยู่อันที่บุญวาสนาของคนเฮาล่ะ เอฟซีเอ้ย สิได้แบบใด เจอคนดีก็ดี เจอคนบ่ดีก็บ่ได้ว่าสิอันไปหากันง่ายๆ เด้
แม่น
บ่คิดว่าอันไหน
ผัวบ่ให้มา
ผัวบ่ให้มาก็มาบ่ได้เด้ แม่นคือว่ายายเจิมอยู่ไกลปานใดนี่ อันถ้าผัวบ่พามาก็มาบ่ได้เด้จ้ะ
คือสเตฟานเขาโอเคตั้งแต่ที่แรกแล้ว
โอเค เพราะว่าสเตฟานเพิ่นก็ไปหายายอุบลอยู่พุ้น
ไปหาอยู่บ้านแล้วก็ไป
อันกลับมาจั่งซี้ก็ถามตลอด อุบลตอนไหนสิได้มา อุบลตอนไหนสิได้มา
นี่ล่ะเขาเอิ้นว่ามิตรแท้ แม่นบ่ มิตรแท้ก็คือแบบเหมือนกับว่า ไม่ใช่ญาติกันก็เหมือนญาติพี่น้อง ไม่ใช่ญาติกันก็เหมือนญาติ แม่นสิอยู่คนละฟากฟ้า
แม่นยาย
ก็มาหากันพ้อคือเก่า เพราะว่าหยัง เพราะว่าคนเรามันมีบุญมีกรรมต่อกันไง ที่ทำบุญร่วมกันมาไง นั่นแหละพี่น้อง บางคนอยากมา อยากมา เอฟซีของยายบลอยู่ไกลๆ นี่ยังบ่มีปัญญาสิมาหาเลย เพราะว่าหยังว่าติ เพราะว่าสามีเขาไม่ แบบบ่เออออห่อหมกนำ
แม่น บ่ได้ว่าสิคือบ้านเฮาเด้ อยากไปหาก็ไปหา มันบ่แม่นเด้อจ้ะ อยู่เนี่ย มันต้องขึ้นอยู่ที่ครอบครัว อยู่
ขนาดเราบ่ได้เฮ็ดงานนะ
จ้ะ
เราบ่ได้เฮ็ดงาน
อยู่ที่
ห่างกันแค่บ่กี่กิโลนี่ ยังบ่มีปัญญาสิมาหายายบล บัดนี้ยายบลก็คือเหมือนกับว่าถ้าแฟนมันเป็นจั่งซั้น เฮาก็บ่อยากไปแม่นบ่
แม่นจ้ะ
เออ บัดนี้ว่ามาจั่งใดไปจั่งใด เออ เขา คือคนเรามันบ่คือกันเขาอยู่ส่วนตัวของเขาแล้ว
จ้ะ
เฮาสิไปแบบก้าวก่ายไปพุ่นพ่าน อีหยังอยู่บ่อยากก็มา อีหยังประมาณนี้เนาะ แม่นบ่
ก็สิทะเลาะกัน เขาก็สิทะเลาะกันอีก
พอเฮากลับมาแล้วก็สิว่ากันอีกจั่งซี้นะ
จ้ะ
อันนั้นก็เลยเอาที่สบายใจแล้วกันเนาะ ฮักกันเป็นห่วงกันก็ให้กำลังใจกันผ่านโซเชียลเอา
ผ่านโซเชียลเอา เอาเจิมอันคลิปนี้เจิมก็สิขอลา ยายเจิมก็สิขอลาไปก่อนเด้อจ้า
เดี๋ยวจะพาเลาะ เดี๋ยวจะพา
จ้า
พาเลาะเบิ่งนำหมู่นี่ล่ะ
เอฟซีที่ถามว่ายายเจิมมากินข้าวกับยายอุบลแล้วก็มาแล้วเด้อจ้าเนี่ย มานั่งกินขนมเส้นที่เรามักนะ เฮ็ดมาให้เรากิน เอาคลิปนี้ก็สิพอส่ำนี้ อันพอ
ฮู้ได้ว่าจะได้กินขนมเส้นมื้อเช้ากินข้าวน้อยเดียว
เอาคลิปนี้พอกันนี่ พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้า สวัสดีจ้า สวัสดีให้บน
บ๊ายบาย
บอกเอฟซีอัน
เจอกันคลิปหน้า
จ้ะ
บ๊ายบาย พ้อกันเด้อคลิปหน้าเด้อ เดี๋ยวสิพาเราเซอร์เวย์นำแถวๆ นี่ล่ะ พ้อกันคลิปหน้า
ค่ะ
Och sa han, men vad har du för
เอายายบน
vinst detta nu, sa han, han har köpt.
อันนี้ก็ 12 นาที
Han talade om det att
เดี๋ยวสิพาเซอร์เวย์ เดี๋ยววันนี้คุยกันมีคลิปยาวตลอดพี่น้อง
säckarna i